สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง มีพื้นที่ในความรับผิดชอบประกอบด้วย อำเภอเมืองสระแก้ว อำเภอคลองหาด อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอเขาฉกรรจ์ และอำเภอวังสมบูรณ์ ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนในสังกัด หนึ่งร้อยสี่สิบสาม โรงเรียน สอง สาขา โรงเรียนขนาดเล็กจำนวน หกสิบแปด โรงเรียน โรงเรียนคุณภาพประจำตำบลจำนวน ยี่สิบหก โรงเรียน โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาจำนวน สามสิบสาม โรงเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด สองหมื่นเก้าพันสามร้อยสามสิบห้า คน จำนวนบุคลากร ข้าราชการครู หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสี่ คน พนักงานราชการ แปดสิบเอ็ด คน ลูกจ้างประจำ ห้าสิบเจ็ด คน รวม หนึ่งพันหกร้อยสอง คน บุคลากร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง ห้าสิบ คน รวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสอง คน
ครับสวัสดีพี่น้อง เพื่อนครู ทุกท่านครับ วันนี้ผมอยากจะ พูดถึง ข้าราชการคนหนึ่ง ซึ่งเป็น บุคคลที่มีความวิริยะอุตสาหะในการปฏิบัติหน้าที่ ท่านผู้นั้นคือดร.กาญจนาเปรมภิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สระแก้วเขตหนึ่ง ท่านกาญจนาเปรมภิรักษานี้เป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่องไม่ว่าจะเรื่องของ การครองตน ครองคนครองงาน ท่านปฏิบัติตัว เป็นแบบอย่างได้ดี จนได้รับ รางวัล ข้าราชการตัวอย่างในการครองตนครองคนครองงาน และ ได้รับ รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ซึ่งอันนี้แสดงถึง สิ่งที่ท่านได้เป็นแบบอย่างหรือตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างดีในการเป็นข้าราชการทั้งเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาและก็เป็นผู้บังคับบัญชา ดังนั้น สิ่งที่ ผมได้พูดมาทั้งหมดนี้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ข้าราชการคนหนึ่งคือท่านกาญจนาเปรมพิรักษา ว่าขอให้ท่านได้รักษาความดี ที่ท่านได้ทำเอาไว้และภาคภูมิใจ ใน ความสำเร็จ ที่ได้ทำเพื่อคนอื่น ขอให้ยึดมั่น ในสิ่งที่เป็นคุณงามความดีอย่างนี้ตลอดไปครับ
ครับสำหรับ นางสาวกาญจนาเปรมพิรักษาเนี่ยผอ.เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่งนะครับ กับผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จากที่ท่านมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตที่นี่ที่สระแก้วเขตหนึ่งเนี่ย ตลอดระยะเวลา หนึ่งปีเศษที่ท่านมาอยู่ที่นี่เนี่ยท่านก็มี คุณงามความดีนะครับมีผลงานมากมายในเกี่ยวกับด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรมจรรยาบรรณวิชาชีพนะครับซึ่งรางวัลที่ท่านได้รับก็อย่างเช่นข้าราชการพลเรือนดีเด่นซึ่งเป็นรางวัล สูงสุดของการเป็นข้าราชการที่ดีนะครับรางวัล คุณครูไม่มีอบายมุขนะครับรางวัล ครุสดุดีและก็รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่นซึ่งก็ได้หลายครั้งแล้วก็ยังได้รับเข็มเชิดชูเกียรติรางวัลพฤหัสบดีตลอดระยะเวลาที่ท่านมาอยู่แค่ปีเศษเนี่ยท่านก็มีรางวัลมากมายซึ่งจริงๆแล้วผอ.กาญจนาเป็นพิรักษากับผมนี่ มีความ สนิทคุ้นเคยได้รู้จักกันมาก่อนนะครับได้ เห็นการกระทำของท่านมาโดยตลอดตั้งแต่แต่ก่อนนี้อบรมหัวหน้าการประถมศึกษาอำเภอด้วยกันนะครับก็ได้รู้ว่าท่านมีความตั้งใจทำงานเป็นคนที่ดำรงตนอยู่ใน ด้านวินัยด้านคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพอย่างดียิ่งครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นิภาพันธ์ศรีพงศ์นะคะ อดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการภาคประชาชน แล้วก็กรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา มีโอกาสนะคะได้ร่วมงานกับดร.กาญจนาในเมื่อครั้งที่ท่านประเสริฐบุญเรืองเป็นผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มาตรวจงานที่จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งตอนนั้นดิฉันเป็นที่ปรึกษาผู้ตรวจราชการ ก็ได้ไปด้วยกันนะคะจากการได้พบปะพูดคุย ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่มีอัธยาศัยดีน่ารัก มีความกระตือรือร้นในการทำงานนะ แล้วก็มีความ ความรู้ความสามารถมาก สามารถตอบคำถามแล้วก็อธิบายสิ่งต่างๆที่ผู้ตรวจราชการเนี่ยต้องการทราบ ถ้าจะพูดถึงด้านเกี่ยวกับระเบียบวินัยนะก็เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียมแบบแผนอันดีงามของสังคม สามารถเป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำในการเสริมสร้างพัฒนาผู้อื่นได้
ผลงานการขอรับการประเมินเลื่อนวิทยาฐานะ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชี่ยวชาญ ดร.กาญจนาเปรมภิรักษา ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ของดร.กาญจนาเปรมภิรักษา ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง การมีวินัย ดร.กาญจนาเปรมภิรักษา เป็นผู้ที่มีวินัยในตนเอง ยอมรับและถือปฏิบัติตามกฎกติกามารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคมไทย เป็นผู้รักษาและเสริมสร้างวินัยในตำแหน่งหน้าที่ราชการ ตรงต่อเวลาอุทิศเวลาให้แก่งานราชการและผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน รักษาความสามัคคี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อนร่วมงาน องค์กรและชุมชน จนมีผลงานประจักษ์ รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัล ไอ ที เอ ระดับที่หนึ่งของประเทศ สอง ปีต่อเนื่อง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลข้าราชการตัวอย่าง ประจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีความอุตสาหะ ขยันอดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบต่อผลสัมฤทธิ์ของงาน โดยยึดหลักประหยัด คุ้มค่า มีประสิทธิผล เป็นต้นแบบพัฒนาผู้อื่นได้อย่างต่อเนื่อง มีผลปรากฏทั้งด้านหน่วยงานและผลงานของตนดังนี้ โล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร การดำเนินโครงการเขตสุจริต โครงการโรงเรียนสุจริต ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาออนไลน์ เข็มเชิดชูเกียรติ ครุฑทองคำ ข้าราชการพลเรือนดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การบริหารจัดการศึกษาแบบบูรณาการขับเคลื่อนวาระจังหวัดสระแก้ว สระแก้วเมืองน่าอยู่ สามสองหนึ่งป เกียรติบัตร สำนักงานมีผลสะท้อนถึงคุณภาพผู้เรียนอยู่ในระดับดีมาก ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โล่รางวัล ครูดีไม่มีอบายมุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โล่รางวัล ลูกกตัญญู เกียรติบัตรรางวัล พระพฤหัสบดี ประเภทบุคคล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ดำรงชีวิตตามแนวทางหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการยอมรับคัดเลือก รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติจากสำนักงานสกสคจังหวัดสระแก้ว ตามโครงการค้นหาคนดีตามรอยพ่อรัชกาลที่เก้า โดยสำนักงานสกสคจังหวัดสระแก้ว การละเว้นอบายมุขและสิ่งเสพติด ได้รับรางวัลเกียรติบัตรครูดีไม่มีอบายมุขจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่าย ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้รับโล่รางวัลครูดีไม่มีอบายมุขซึ่งเป็นรางวัลสูงสุดของโครงการครูดีไม่มีอบายมุขจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและเครือข่าย ได้รับโล่รางวัลเกียรติบัตร เอ็ม โอ อี Award ประเภทบุคคล สาขาป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จากกระทรวงศึกษาธิการ และรับการยกย่องเชิดชูเกียรติ รับโล่รางวัลเสมาปปสระดับดีเด่น โครงการสถานศึกษาป้องกันยาเสพติดดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จากกระทรวงศึกษาธิการ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ดร.กาญจนาเปรมภิรักษา มีบทบาทเป็นผู้นำทางวิชาการในวงการวิชาชีพ ได้บริหารจัดการโดยมุ่งผลสัมฤทธิ์ และพัฒนาระบบการจัดการตามเกณฑ์คุณภาพการบริหารการจัดการภาครัฐ พี เอ็ม คิว เอ มีการพัฒนาเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศ กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ ประเด็นยุทธศาสตร์ เป้าประสงค์ ตัวชี้วัด กลยุทธ์ และจุดเน้นการดำเนินงาน ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง วิสัยทัศน์ ผู้เรียนคิดเป็น สื่อสารได้ คงอัตลักษณ์ความเป็นไทย และจุดเน้นการดำเนินงาน อ่านเขียนต้องได้ ภาษาอังกฤษต้องดี ไอ ซี ที ต้องเหนือชั้น Flagship Project ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ค่านิยมองค์กร คิดสร้างสรรค์ บริการดี มีคุณธรรม ทำงานเป็นทีม คติพจน์องค์กร เรารักกัน ความรับผิดชอบในวิชาชีพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง พัฒนาก้าวหน้าตามลำดับ และได้รับการยกย่องชมเชย นอกจากนี้ยังได้เผยแพร่ผลงานให้ปรากฏต่อสาธารณชนอย่างต่อเนื่องในแต่ละด้านดังนี้ ด้านวิชาการ เช่นการติดตามตรวจสอบระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา รางวัลศึกษานิเทศ ส่งเสริมและพัฒนาการจัดการเรียนการสอนภาษาไทย ประสบผลสำเร็จประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลระดับดีเด่น การบริหารงบประมาณ จัดทำระบบจ่ายตรงผ่านเว็บไซต์กรมบัญชีกลาง ระบบข้อมูลพื้นฐานทางการศึกษา ระบบรายงานผลการบริหารจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน เป็นต้น การบริหารงานทั่วไป ดำเนินการระดมทุน เข้ากองทุนนิธิคุณธรรมนำความรู้ สปป.สระแก้วเขตหนึ่งอย่างต่อเนื่อง จัดตั้งศูนย์บริการเบ็ดเสร็จ เอส เค หนึ่ง โอ เอส เอส Center and Drive To ให้บริการเบ็ดเสร็จจุดเดียว การบริหารงานบุคคล บุคลากร หน่วยงานและสถานศึกษา ได้รับรางวัลทุกระดับ ทั้งสพท สกสค สำนักงานเลขาธิการครุสภา สำนักงานลูกเสือแห่งชาติ และกระทรวงแรงงาน รางวัลโรงเรียนต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของกองทุนอาหารกลางวันในโรงเรียนประถมศึกษา รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทลูกเสือสามัญ การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารีระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โล่รางวัลดีเด่นระดับประเทศ รางวัลระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประเภทสถานศึกษาประถมศึกษาขนาดใหญ่ และรางวัลระดับทอง รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับประเทศ รางวัลครุสดุดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีในดวงใจ ครั้งที่ สิบเจ็ด พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รางวัลผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลครูดีศรีสาแก้ว ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ดร.กาญจนาเปรมภิรักษา เป็นผู้มีความสามารถในการบริหารและการจัดการศึกษา โดยการบริหารงานทั่วไป มีความสามารถในการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศทางการศึกษา การจัดหา การใช้ การพัฒนาฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ มีข้อมูลสารสนเทศตามโปรแกรมฐานข้อมูลกลาง และข้อมูลเพื่อการขับเคลื่อนนโยบาย โดยเฉพาะ มีช่องทางการสื่อสารประชาสัมพันธ์หลากหลายรูปแบบ หลากหลายช่องทาง สะดวกต่อการเข้าถึงผู้บริการ เช่น เอส เค หนึ่ง Cloud Computing เอส เค หนึ่ง ที วี ดูได้ทุกที่ ทีวีเพื่อนครู มีการระดมทรัพยากรเพื่อจัดการศึกษาในเขตพื้นที่การศึกษา โดยการมีส่วนร่วมกับองค์กรภายนอกทั้งภาครัฐและเอกชน เช่น โครงการสิบบาทของท่านแบ่งปันเพื่อน้อง การจัดทำเครือข่ายพัฒนาคุณภาพทางการศึกษา สิบแปด เครือข่าย เครือข่าย ไอ ซี ที สพป.สระแก้วเขตหนึ่ง หรือเครือข่าย ไอ ซี ที Team ส่งเสริมการใช้และพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอน พัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ครบถ้วนอย่างต่อเนื่อง และมีความสอดคล้องกับเป้าหมาย จุดเน้น สาระท้องถิ่น เป้าหมาย ผู้เรียนคิดเป็น สื่อสารได้ น้อมนำศาสตร์พระราชา เป็นพลเมืองที่ดี รัก และภูมิใจในท้องถิ่น มีการจัดการระบบประกันคุณภาพการศึกษา นิเทศ ติดตามโดยคณะศึกษานิเทศ และกรรมการกตปน ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษา บริหารจัดการระบบประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของผู้เกี่ยวข้อง ให้คำปรึกษาและแนะนำ จัดทำ เอส เอ อาร์ และการสังเคราะห์ เอส เอ อาร์ ของสถานศึกษา เพื่อทำรายงานภาพรวมของสพป.และใช้เป็นข้อมูลในการพัฒนาคุณภาพมาตรฐานการจัดการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด ส่งเสริมการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ พี แอล ซี ระบบประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็ง พร้อมกับประเมินภายนอกของสถานศึกษาที่มีการคัดกรองว่าควรต้องได้รับการช่วยเหลือตามลำดับเร่งด่วน สรรหาบุคคลและบรรจุแต่งตั้งตามหลักธรรมาภิบาล ส่งเสริมสนับสนุนการขอให้ครูมีวิทยาฐานะและเลื่อนวิทยาฐานะ ส่งเสริมบุคลากรทางการศึกษาให้ได้เลื่อนระดับตำแหน่งและพัฒนาสมรรถนะให้สอดคล้องกับความต้องการจำเป็น เช่น ด้าน ไอ ซี ที เป็นต้น ส่งเสริมให้ครูเป็นครูมืออาชีพ มีความสามารถในการบริหารการเงินและงบประมาณให้มีประสิทธิภาพ วางแผนการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ มีการบริหารด้านการเงินบัญชีและพัสดุ โดยนำเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการทำงานให้มีความถูกต้องเป็นปัจจุบันโปร่งใสตรวจสอบได้ ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ ตรวจสอบภายในอย่างเป็นระบบ ดร.กาญจนา เปรมภิรักษา ได้มีการพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการบริหารและจัดการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ มีการศึกษาหาความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการเข้าร่วมประชุม อบรม สัมมนา ศึกษาดูงาน ศึกษาเพิ่มเติม หรือวิธีการอื่นๆ ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ชั่วโมงต่อปี มีการรวบรวมและประมวลผลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ มีการจัดมหกรรมวิชาการ การอ่านเขียนต้องได้ ภาษาอังกฤษต้องดี ไอ ซี ที ต้องเหนือชั้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนและกระตุ้นให้โรงเรียนสามารถดำเนินงานตามนโยบายสามต้องได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกย่องเชิดชูเกียรติโรงเรียนและครูผู้สอนที่มีผลการปฏิบัติงานที่ดี และเปิดโอกาสให้โรงเรียนและครูผู้สอนได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นำเสนอผลการดำเนินงาน นวัตกรรม ภาพความสำเร็จของโรงเรียนในสังกัด มีการรวบรวมและประมวลผลความรู้ในการพัฒนาองค์กรและวิชาชีพ โดยการพัฒนาระบบ Big Data และระบบ e-Service ด้านที่สาม ผลการปฏิบัติงาน ดร.กาญจนา เปรมภิรักษา ผลการพัฒนาที่เกิดกับผู้เรียนหรือผู้รับบริการ จากผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบเก้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขตหนึ่ง อยู่ในระดับที่สองของเขตตรวจราชการ และระดับที่ สิบสาม จากทั้งหมด สี่สิบแปด เขตพื้นที่การศึกษาของภาคกลางและภาคตะวันออก ผลการดำเนินงานตัวชี้วัดมาตรฐานปรับปรุงประสิทธิภาพในการปฏิบัติราชการปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีค่าคะแนนอยู่ที่ระดับมาตรฐาน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าคะแนนอยู่ที่ระดับคุณภาพ ร้อยละเก้าสิบสามจุดสองห้า ผลการประเมินผลการบริหารจัดการตามตัวชี้วัดของแผนปฏิบัติราชการประจำปี สพท เอ อาร์ เอส ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ผลการประเมินการบริหารจัดการตามมาตรฐานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับคุณภาพดีมาก ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระดับคุณภาพดีเยี่ยม เปรียบเทียบผลการประเมินความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียต่อการบริหาร และการจัดการศึกษา และการให้บริการของสพป ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไตรมาสที่ หนึ่ง ถึงไตรมาสที่ สอง ไตรมาสที่ หนึ่ง แปดสิบห้าจุดหกสาม ไตรมาสที่ สอง เก้าสิบสองจุดแปดศูนย์ มีค่าคะแนน บวก เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด